ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กไทยหัวเกรียนทุกคนนะครับมาอยู่ผมป่าโนตแต่ช่อง PJ TPE กิจเวลาเยี่ยมชม วันนี้นะครับก็ Free Fire แล้วก็ทำการอัปเดตใหม่กันนะผู้ชมครับเราก็จะมารีวิวผู้ชมครับการอัปเดตกันว่า มีตัวไหนโดน nerf บ้างนะมีปืนอะไรโดน nerf บ้างแล้วก็มีอะไรใหม่เข้ามาใน Free Fire บ้างผู้ชมครับแล้วก็ใครที่พร้อมมาอยู่แล้วก็ไปดูคลิปกันเลยโอเค
ขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดใน 3 โลก บริการครบจบทุกเกม ราคากันเองแน่นอน แถมยังมีบริการบัตรเติมเกม ไอเทมโค้ดเกม และก็ไอดีเกมต่างๆ อย่าลืมนะครับ คิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ
โอเคผู้ชมครับก็สำหรับการอัปเดต Free Fire ผู้ชมก็เดี๋ยวผมขออธิบายเป็นแบบภาพแล้วกันผู้ชมเพราะว่า มันจะง่ายกว่าผู้ชมแล้วเดี๋ยวผมจะ อะไรอีกวะเนี่ย เดี๋ยวผมขอเปิดภาพก่อนผู้ชมผมจะเปิดภาพไปดูผู้ชมเพราะว่าผมแคปหน้าจอตรงนี้ไว้แล้วล่ะมันชอบเลื่อนผู้ชมผมก็เลยเปิดเอานะครับนี่ โอเคผู้ชมนี่เอาล็อกอีก นี่ผู้ชมเป็นภาพนี้เลยผู้ชมผมแคปหน้าจอแล้วเป็นภาพการ ไอ้นี่ผู้ชมเอาการแบบว่า อัปเดตนะผู้ชมครับของไอ้นี่ผู้ชมตัวละครนะผู้ชมผมก็จะอธิบายฟังว่าตัวไหนโดน nerf บ้างแล้วไอ้พวกเนี้ยผู้ชมว่ามันมีอะไรบ้างผู้ชมก็อย่างแรกผู้ชม ตัวแรกเนี่ยผมไปอ่านรายละเอียดเพิ่มแบบเต็มมาแล้วผู้ชมก็คือสำหรับตัวแรกผู้ชมก็จะเป็นในส่วนของ ตัวนี่ผู้ชมครับตัวที่ว่าเวลาสังหารคู่ต่อสู้แล้วเราจะได้แบบว่ารูปตาขึ้นมาหนึ่งอันผู้ชมครับมันจะทำให้ damage ที่ว่าโดนยิงหัวสมมติเราโดนยิงหัว damage จะลดลงแล้วก็เวลาเรายิงหัวเขาได้ damage จะเพิ่มขึ้นผู้ชมสำหรับสายงัดหัวผู้ชมเขาก็เพิ่มขึ้นให้ผู้ชมจากปกติ 10% เป็น 30% ผู้ชมก็คือเพิ่มจำนวนในแบบว่า จำนวนดวงตาที่เราเก็บได้ผู้ชมได้เพิ่มขึ้นผู้ชมครับก็คือตัวแรกนะเป็นการ buff นะผู้ชมครับเพิ่ม buff ให้ผู้ชมสำหรับตัวแรกนะส่วนตัวที่2ผู้ชมครับในด้านของ ตัวสเปรย์นี่ผู้ชมตัวพ่นสีผู้ชมที่หัวเขียวๆเนี่ย ตัวนี้ก็คือเป็นการเพิ่มเหมือนกันผู้ชมครับ เอ้ยอันนี้ไม่เพิ่มดิอันนี้เป็นการลดนะผู้ชมครับก็คือลด cooldown ผู้ชม ก็คือเป็นการ buff ไปผู้ชม buff เพิ่มความ ให้คนอยากใช้เพิ่มขึ้นผู้ชมเพราะปกติ cooldown มันจะอยู่ที่ 90% 90 วิ ก็ลด cooldown ผู้ชมเหลือแค่ 60 วิผู้ชมทำให้มันแบบว่าคือให้มัน cooldown เร็วขึ้นใช้ได้เร็วขึ้นใช้ skill ได้บ่อยขึ้นนะผู้ชมก็คือเหมือนก็เพิ่มให้คนอยากใช้มากขึ้นผู้ชม ส่วนตัวที่ 3 ก็คือเป็นตัวใหม่เลยผู้ชมเป็นตัวสร้างโล่นะครับเป็นเหมือนพี่ชายของฮายาโตะผู้ชมตัวนี้ก็เป็นการ buff อีกเหมือนกันผู้ชมว่าเพิ่มผู้ชมครับจากปกตินะผู้ชมครับ คือจากปกติตัวเนี้ยมันจะสร้างโล่ลด damage ได้แค่ 50% ผู้ชมเพิ่มเป็น 65% นะครับก็คือแบบกัน damage ได้มากขึ้น แล้วก็ระยะเวลาในการใช้ผู้ชมครับในการเกิดโล่ผู้ชมจากปกติถ้าเกิดเลเวล1มันจะอยู่ที่2เลเวล2อยู่ที่3เลเวล3อยู่ที่ 3.5 เลเวล4อยู่ที่4เลเวล5อยู่ที่ 5 และเลเวล 6 อยู่ที่5คุณผู้ชมครับเปลี่ยนคุณผู้ชมต่อไปไม่ว่าจะเลเวล 1 จนถึงเลเวล 6คุณผู้ชมก็จะอยู่นานถึง 5 วิเลยคุณผู้ชม กันได้ 65% แล้วก็อยู่ถึง 5 วิคุณผู้ชมครับนี่คือ buff ใหม่คุณผู้ชมแล้วก็ cooldown จากปกติ cooldown อยู่ที่ 160 วิเหลือแค่ 70 วิคุณผู้ชมทำให้สร้างได้บ่อยขึ้นไม่แน่ว่าผมจะเอาลองใช้คุณผู้ชมเผื่อมันจะดีคุณผู้ชมครับแบบว่าเล่นแบบว่าแต่ว่ามันสำหรับคนที่ยืนวัดคุณผู้ชมถึงจะดีนะครับแต่ถ้าไม่ยืนวัดก็ ไม่ค่อยมีประโยชน์คุณผู้ชมสำหรับยืนวัดเนี่ยน่าโอเคอยู่สำหรับตัวนี้คุณผู้ชมแต่ไม่ค่อยเห็นใครเล่นกัน แต่มัน buff แล้วนะมันเพิ่มให้แบบว่าลด cooldown เหลือแค่ 70 วิเองคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ buff ขึ้นนะครับ อ้าวโคโน่ทำไมไม่มีหน้าคุณผู้ชม <laughs> เดี๋ยวดูตัวนี้ก่อน ตัวนี้ก็คือเพิ่มคุณผู้ชม ตัวนี้ปกติเหมือนถ้าจำไม่ผิดมันจะเป็นสร้าง มันจะสร้าง barrier สำหรับชุบเพื่อนใช่ไหมผู้ชมแล้วก็คือมันจะสามารถเติมเลือดตัวเองได้ผู้ชมแต่ว่าตัวเองอ่ะจะต้องอยู่ในวง barrier ใช่ไหมอันนี้เขาเปลี่ยนว่าเราสามารถเติมเลือดได้ขณะเคลื่อนที่ผู้ชม ผมก็เลยไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรเติมเลือดได้ขณะเคลื่อนที่คือวงนะต่อไปมันจะไม่อยู่กับพื้นแล้วมันจะไปกับตัวเราเลยหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจผู้ชมเดี๋ยวไว้พอเซิร์ฟเปิดผมจะมารีวิวทีนะครับ ว่าเราสามารถเอาวงไปกับตัวได้ถ้าเอาวงไปกับตัวได้ก็เป็นอะไรที่ดีผู้ชมครับแบบว่าเราสามารถเปิดวงวิ่งไปเลยคือเพื่อนล้มตรงไหนหรือว่าเราใส่วงนี้อยู่อ่ะพอเราล้มตรงไหนก็ชุบตัวเองตรงนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยผู้ชมครับมันก็น่าจะดีผู้ชมถ้าเป็นอย่างนั้นนะ ส่วนโคโน่ ลด cooldown ผู้ชมก็คือ buff ขึ้นเหมือนกันผู้ชมครับแต่ว่า buff นิดเดียวผู้ชมโคโน่เนี่ยทุกอย่างเหมือนเดิมหมดยกเว้นลด cooldown ปกติโคโน่มันจะ cooldown อยู่ที่120วิผู้ชมครับ ลดลงมาเหลือ110วิผู้ชมครับก็คือเหมือนกับว่าช่วยทำให้โคโน่มีคนอยากเล่นมากขึ้นผู้ชมจากปกติที่ไม่ค่อยมีคนเล่นกันแต่ผมก็ยังเล่นอยู่นะเพราะว่ามันเอาไว้จุกได้ผู้ชมเอาไว้แบบว่าเหมือน snap ยิงได้ผู้ชมใช้แทนกำแพงผู้ชมครับก็ โคโน่ก็ยังมีประโยชน์อยู่แต่ไม่มีรูปโคโน่ไม่รู้หมดสัญญาไปแล้วหรือเปล่าผู้ชมครับเลยไม่เอารูปมาใส่ผู้ชมครับอย่าโดนลิขสิทธิ์นะครับ ส่วนสกายเลอร์อันนี้โดน nerf นะครับผู้ชมครับสำหรับใครที่ชอบเล่นสกายเลอร์ CC ผมเห็นคนชอบเล่นสกายเลอร์กันเยอะนะผู้ชมเพราะว่าเวลาคู่ต่อสู้ตั้ง ice wall ปุ๊บอันนี้ยิง ice wall ก็แตกเลยผู้ชม ก็ cooldown ผู้ชมครับ nerf นะครับจากปกติ cooldown แค่40วิเพราะมันกดเร็วใช่ไหมเมื่อก่อน มันกดเร็วมากผู้ชมเขาก็เลย nerf ให้เป็น60วิผู้ชม ก็จะกดช้ากว่าเดิมนิดนึงผู้ชมครับกว่าจะกดใช้ได้แต่ละครั้งนะครับ แต่ก็ไม่ช้ามากหรอกเร็วกว่าตัวนี้อยู่ผู้ชมครับแค่60วิตัวนี้70วิแต่ว่า ก็ถือว่าช้าขึ้นนะผู้ชมจาก40วิก็เป็น60วิโดน nerf นะครับตัวนี้สกายเลอร์นะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือ buff ผู้ชมเพราะไม่ค่อยมีคนเล่นเลยเวลายิงกระสุนนะครับก็คือจะทำให้เราวิ่งจังหวะที่เรายิงอ่ะจะทำให้เราเคลื่อนที่เร็วขึ้น 15% ก็เพิ่มนะครับ buff เพิ่มให้เป็น 20% นะผู้ชมแต่ก็ไม่ค่อยน่าเล่นอยู่ดีผู้ชมไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับ ส่วนตัวนี้เซนอ้าว ทำไมเซนไปเอารูปของ เอล็อกมาใส่เฉยเลยผู้ชมครับเซนนะครับอันนี้ก็ buff อีกเหมือนกันนะผู้ชม ตัวนี้ buff นะครับคือ buff จากอันนี้ผู้ชมจากปกตินะผู้ชมครับเวลากดใช้เซนนะผู้ชมมันจะเพิ่มเลือดเด้งเลือดมาให้80หน่วยนะผู้ชมแล้วก็ให้เราบวกไปเรื่อยๆเลยแล้วก็ เลือดที่เด้งมามันจะลดลงเรื่อยๆผู้ชมครับก็เพิ่มผู้ชมเป็น120หน่วยผู้ชมจาก80หน่วยนะครับแล้วก็ คือ เพิ่มอัตรานะครับการทำลายเกราะหรือว่า ice wall เนี่ยเป็น 200% จาก 130% นะผู้ชม แต่ว่าลด ความคือลดการอยู่ผู้ชมครับปกติเรากดใช้เนี่ยไอเลือดกับไอทำลาย ice wall จะอยู่ประมาณ15 วิ ลดลงเหลือแค่ 6 วิผู้ชมแต่เพิ่มความแรงให้นะครับคือเจาะ ice wall แรงขึ้นแล้วก็เลือดเยอะขึ้นนะครับในการกดใช้แต่ละครั้งนะครับ อันนี้จะเรียกว่า nerf หรือ buff ดีพี่ก็ไม่แน่ใจผู้ชมว่ามัน เป็นทั้งสองอย่างผู้ชมทั้ง nerf ทั้ง buff เลยนะครับ ส่วนนิชานี้โดน nerf นะครับจากปกติ เรากดใช้ผู้ชมครับเวลาเรา อยู่บนรถเนี้ยคือความเร็วสูงสุดก็คือจะทำให้รถเร็วขึ้น 20% นะครับโดน nerf ให้เหลือแค่ 10% ปกติคนชอบใส่นิชาแล้วขับมอเตอร์ไซค์ไล่ชนกันผู้ชมโดน nerf แล้วนิชานะครับ แล้วก็ความเสียหายที่ได้รับนะครับขนาดอยู่บนรถนะผู้ชมจาก 30% เหลือ 20% ก็คือเป็นการ buff ช่วยตรงนี้นะครับแต่ว่าโดน nerf แน่นอนคือความเร็วลดลงครึ่งหนึ่งนะคุณผู้ชมจาก 20% ลดลงไป 10% ก็ ครึ่งหนึ่งนะครับสำหรับนิชานะครับอันนี้โดน nerf แบบจริงๆนะผู้ชม ส่วน A-Lock นะครับ เป็นการ nerf อีกเหมือนกันผู้ชมปกติ A-Lock cooldown จะอยู่ที่ 45 วิ มันกดใช้ได้บ่อย nerf นะครับเพิ่มเป็น 50 วิครับผู้ชมครับสำหรับ cooldown A-Lock นะก็คืออันนี้โดน nerf A-Lock โดน nerf ต่อมาลิงนะครับลิงก็โดน nerf นะผู้ชม speed นะครับก็คือความเร็วนะครับ ตอนที่เราแปลงร่างเป็นพุ่มหญ้านะผู้ชมครับเราจะเคลื่อนที่ได้เร็วอยู่ 20% ใช่ไหมก็คือความเร็วตรงนั้นจะโดน nerf ลงเหลือ 10% นะผู้ชม เวลาที่แปลงร่างเป็นพุ่มหญ้าใครที่ใช้ลิงแล้วแปลงร่างเป็นพุ่มหญ้านะครับจะเคลื่อนที่ช้าลงนะครับ 10% เลยนะผู้ชมก็คือโดน nerf นะครับ จากปกติจะเร็ว 20% ก็ลดเหลือ 10% อันนี้โดน nerf ไปแล้วลิงนะครับ ส่วนนี้คือตัวที่ว่าชอบทำลาย wall นะผู้ชมที่แบบว่า สามารถทำลายเกาะทำลาย wall ได้เร็วขึ้นนะผู้ชมก็ buff นะครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีคนใช้กันเขาก็เลย buff ให้จาก 25% เป็น 35% ผู้ชมครับนี่คือรายชื่อของตัวละครที่โดน nerf แล้วก็โดน buff ทั้งหลายผู้ชมครับก็ นั่นแหละตัวไหนโดน nerf ตัวไหนโดน buff ทุกคนก็เห็นกันอยู่แล้วผู้ชมครับว่ามีการ buff แล้วก็มีการ nerf บ้างบางตัวผู้ชมแล้วก็ อีกอย่างที่เข้ามาเดี๋ยวขอหาภาพประกอบกัน นี่ผู้ชมนี่ก็คืออีกอย่างหนึ่งผู้ชมก็คือ การอัปเดตก่อนผู้ชมครับในโหมด 4-4 ผู้ชมครับผมคิดว่าโหมดธรรมดาก็น่าจะมีผู้ชม ก็คือเกาะปกติเราตาแรกเราซื้อเกาะ2มาใส่ใช่ไหมผู้ชมแล้วเราไปเล่นแล้วเกาะ2แล้วแตกไปครึ่งหนึ่งเงี้ย แล้วตาหน้าเราอยากได้เกาะ3เรามีเงินพอแล้วเราซื้อเกาะ3เงี้ยผู้ชม แต่ว่าถ้าเราซื้อเกาะ3เราต้องทิ้งเกาะ2ไงที่ว่าใกล้พังหรือว่าเราซื้อเกาะ3มาแล้วเราใส่เกาะ3แล้ว เอ้ยเราซื้อเกาะ2มาแล้วเราอยากได้เกาะ3ชมเราต้องทิ้งเกาะ2ใช่ไหมต่อไปไม่ต้องชมถ้าเกิดเรามีเกาะ2อยู่ใช่ไหมแล้วเกาะ2เรายังไม่แตกยังไม่แบบกระจายผู้ชม เราสามารถอัพเกาะ2เป็นเกาะ3ได้โดยจะเสียเงินในการซื้อเกาะน้อยลงผู้ชมปกติถ้าเกิดเราซื้อเกาะ แบบเต็มใบเลยอาจจะเสียหลักพันผู้ชมครับก็จะ ลดลงผู้ชมครับถ้าเกิดเรามีเกาะ2มาเปลี่ยนเนี้ย เพราะฉะนั้น ถ้ามีเกาะ2ใกล้พังอย่าถอนคุณผู้ชมครับเอาไปอัพเป็นเกาะ3ได้ที่ตู้คุณผู้ชมครับก็ต่อไปคุณผู้ชมจะเป็นระบบใหม่ที่เข้ามานะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งระบบที่เข้ามาเหมือนกันในโหมด 44 ก็จะมีคุณผู้ชมในโหมดทั่วไปก็น่าจะมีเหมือนกันนะครับคุณผู้ชม ต่อไปไปดูสิ่งใหม่ที่จะเกิดขึ้นกันดีกว่าคุณผู้ชมนี่ครับนี่เข้าเรื่องคุณผู้ชม อันนี้เป็นการ buff ตัวละครแล้วก็ nerf ตัวละครผมพูดไปแล้วคุณผู้ชมตั้งแต่ตอนนั้นนี้ก็คือการ อัพเกาะผมก็พูดไปแล้ว ส่วนนี้ก็คือ AirDrop นะคุณผู้ชมแล้วการไฮไลท์นะคุณผู้ชมครับตรงนี้ทำไมเป็นภาษาอังกฤษแต่ผมอ่านโทรศัพท์เป็นภาษาไทยช่างมันเถอะผมอ่านไปแล้วคุณผู้ชม ก็คือผมจะอธิบายฟังครับคุณผู้ชม ต่อไปคุณผู้ชมครับแสงของปืนหรือว่าไอเทม rare มันจะมีแสงที่แตกต่างกันคือมันจะมีหลายระดับคุณผู้ชมจะมีไอเทม rare 1ระดับกับไอเทม rare 2ระดับไอเทม rare 1ระดับก็คือไอเทมที่ว่ามีการปรับแต่งแล้ว1ขีด ไอเทม rare 2ระดับก็คือไอเทมที่มีการปรับแต่งมากกว่า2ขีดขึ้นไปคุณผู้ชมครับแสงมันจะต่างกันนะครับส่วน AirDrop ก็เหมือนกันต่อไป AirDrop ก็จะมีแสงที่แตกต่างกันนะคุณผู้ชม ถ้าใน AirDrop นั้นมีของดีดีแบบดีสุดๆเลยคุณผู้ชมครับ แสงที่ AirDrop จะออร่าแบบกระจายคุณผู้ชมมากเลยแต่ AirDrop นั้นมีของที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แสงมันก็จะกระจายเล็กๆคุณผู้ชมเป็นแท่งเฉยๆนะครับแต่ว่าถ้าเกิด AirDrop นั้นโดนขโมยของออกไปแล้วคุณผู้ชมไม่ว่าจะเหลือของอยู่ในนั้นหรือเปล่าแสงก็จะหายนะครับแล้วก็ต่อไปเวลาที่ AirDrop จะตกใกล้ๆเราอ่ะมันจะขึ้นในแผนที่ minimap ครับว่ามี AirDrop จะตกใกล้ๆเราเหมือนมีคนเรียก AirDrop คุณผู้ชมนั่นคือระบบใหม่ที่อัปเดตเข้ามานะครับนี่คือหนึ่งในเรื่องที่อัปเดตมาที่พี่บอก ที่พี่เอามารีวิวคุณผู้ชม ส่วนนี้คือปืนใหม่ที่เข้ามาคุณผู้ชม snipe นะคุณผู้ชมครับไม่ใช่ snipe ในนี้ไม่เรียก snipe นะคุณผู้ชม เป็น snipe M24 คุณผู้ชมเป็น snipe สั้นนะคุณผู้ชมครับ damage อยู่ที่นัดละ88คุณผู้ชมอัตรายิงอยู่ที่ 0.8 บรรจุ 15 นัดนะคุณผู้ชมครับก็คือเป็น snipe ที่ยิงเร็ว นะครับอาจจะยิงเร็วกว่าคามันยิงช้าอยู่แล้วนะ เป็น snipe ที่ยิงเร็วขึ้นคุณผู้ชมแต่ damage เบานิดนึงแต่ก็พอๆคานะนัดละ88เนี่ยแต่มันยิงเร็วมากก็น่าดีเป็น snipe สั้นคุณผู้ชมครับส่วนนี้ก็เป็นอัตราการ nerf การ buff ของปืนคุณผู้ชมก็คืออย่างแรกเลย FAMAS นะครับลบลง 10% ครับ nerf ครับ ส่วน M14 คุณผู้ชม damage -3คุณผู้ชมครับ แล้วก็อะไรเนี่ยลบ 4% คุณผู้ชมครับ แล้วก็ M4 M14 คุณผู้ชมครับก็คือ M4A1 แบบแต่งนะคุณผู้ชมครับ ลดลง 3% คุณผู้ชมครับสเปซเหรอ ไม่ดิ สกา บวก 8% กอซ่าบวกกอซ่าลบ 8% สกานี่ได้ buff คุณผู้ชมครับส่วนกอซ่า nerf คุณผู้ชม FAMAS nerf M14 nerf แล้วก็ M4A1 ก็ nerf VS ลบ 10% ครับ เยี่ยม UMP damage อันนี้ลดลง 15% คา98ลดลง 10% คา98แต่ง อัตรายิงเพิ่มขึ้นเป็น 0.6% ก็คือ nerf นะครับ แล้วก็อะไรเนี่ย โอ้โห ความแม่นยำบวก 8% แล้วก็นี่อีก AC80 ปืนตัวไหนวะ ปืนใหม่บ้านนี้ไม่แน่ใจว่าปืนตัวไหนคุณผู้ชมลบลง 10% อ่ะ แล้วก็ M79 คุณผู้ชม ลด damage ลง 15% จาก 10อ๋อจาก damage 15% คุณผู้ชมเหลือแค่ 10% นะคุณผู้ชม แต่ว่าปกติเอ้ยไม่ลด2อย่างเลยนี่หว่าระยะกับ damage แต่ปกติ M79 ก็หาแทบไม่ได้แล้วคุณผู้ชมครับแล้วก็ระบบการ mark ใหม่คุณผู้ชมนี่คือระบบ การของรางวัล rank ใหม่คุณผู้ชมต่อไป rank จะได้ของรางวัลเยอะขึ้นคุณผู้ชมมีทั้งชุดอย่างนี้เลยหรือเปล่าพี่ก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าเหมือนกับว่าต่อไปเขาว่าการจัดอันดับ rank จะได้ของดีขึ้นนะคุณผู้ชม ส่วนนี้เป็นระบบการ mark อสูรนะคุณผู้ชม mark ของใหม่นะครับ ส่วนนี้ในด้านของ landmark คุณผู้ชมครับหรือว่า craftland คุณผู้ชมครับ จะมีเครื่องตั้งนะครับเครื่องตั้งแบบว่าคือเรียกซอมบี้คุณผู้ชมก็คือเหมือนกับว่าตั้งเครื่องนั้นแล้วมันจะผลิตซอมบี้ออกมาให้เรายิงเล่นนะคุณผู้ชมครับในโหมด Craftland คุณผู้ชมแล้วก็มีแผนที่ใหม่ในโหมด Craftland มาให้เล่นคุณผู้ชมอันนี้ก็คือเป็นแผนที่ใหม่มาให้เราออกแบบและสร้างคุณผู้ชมแล้วก็จะมีหอคอยป้องกันนะคุณผู้ชมมาให้เราเล่นนะคุณผู้ชมก็คือแบบว่า เนี่ยในส่วนของหอคอยป้องกันนะครับจะมี damage นะคุณผู้ชมมี HP มี damage มีระบบมีพลังป้องกันมีเกราะนะครับแล้วก็มีการสร้างคุณผู้ชมครับคือแบบว่าสามารถโจมตีได้แต่เมื่อตั้งแล้วไม่สามารถเอาไปเคลื่อนที่ได้นะครับนี่ก็คือเป็นหนึ่งในของที่จะเข้ามาคุณผู้ชมครับผมก็ไปหาอ่านไปแล้วโอเค จบแล้วคุณผู้ชมครับก็สำหรับการรีวิวคุณผู้ชมผมก็อ่านจบแล้วคุณผู้ชมอ่านให้ดูคุณผู้ชมอธิบายแล้วก็คือหลักๆอ่ะจะมีการ nerf ปืนแล้วก็มีการเพิ่มปืนบางอย่างคุณผู้ชมเข้ามาคุณผู้ชมครับแล้วก็ตัวละครไหนโดน nerf ยังไงก็อย่างที่อธิบายไปคุณผู้ชมครับใครเล่นตัวไหนอยู่ก็ลองดูแล้วกันว่ามัน nerf เยอะแค่ไหนนะครับปรับเปลี่ยนแค่ไหนนะครับคุณผู้ชม ก็การ nerf ก็จะเป็นอย่างที่พี่อ่านให้ฟังเนี่ยแหละครับแล้วก็ Free Fire จะเล่นได้ตอน4 ทุ่มนะคุณผู้ชมประมาณ3 ทุ่มเดี๋ยวเขาก็อัปเดตให้คุณผู้ชม รอก่อนนะครับ3 ทุ่มก็น่าจะได้เล่นกันแล้วโอเคตามนั้นไปแล้วบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ